เอาล่ะก็วันนี้ถ้าใครว่างนะคะ ยังไม่มีกิจกรรมไปทำความดีอันไหนใกล้ๆค่ะ ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจเลือกหาหนังสือน่าอ่านกันได้นะคะ
ค่ะ คุณสุริญญาไปแล้วก็คงมีเรื่องมาเล่าให้เราฟัง แต่ก่อนที่จะไปเล่าถึงกิจกรรมในงานมหกรรมหนังสือ
ค่ะ อ๋อ ก็ให้คุณผู้ฟังไปดูกันนะคะ
ช่วง
ว่าวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
เพราะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็ไปเลือกกันได้ แต่วันนี้รายการเมล็ดพันธุ์ความดีของเราก็มีเรื่องเล่าจิตอาสานะคะ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมจิตอาสารวมทั้งแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยในช่วง 6:30 นด้วย
ค่ะ
วันนี้เราจะไปพูดคุย กับคุณสราวุธสารคำนะคะเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะคะโครงอาสาสมัครพิทักษ์
ค่ะ
phukradung ค่ะ
phukradung ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็ใช้เครือข่าย Facebook นี่แหละในการรวมตัวกันทำกิจกรรม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็ขยายกิจกรรมด้วย ไม่ใช่อยู่ในแค่ที่ phukradung จังหวัดเลยเท่านั้น แต่ขยายกิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยไปยังจังหวัดอื่น ๆด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เขาจะชวนเราไปทำกิจกรรมที่ไหนนะคะ ต้องรอฟังในช่วง 6:30 นค่ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่ากิจกรรมของเขาแต่ละที่นี่น่าไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวแล้วก็ไปทำกิจกรรมด้วย
FM 96.5 คลื่นความคิดเข้มทุกสาระข้นทุกความคิด
เปิดพื้นที่จิตอาสา บ่มเพาะคุณค่าแห่งการให้ ในเมล็ดพันธุ์ความดี กับสิริญญามงคลวัฒน์และนฤปานภัทรสิทธิสกุล
สนับสนุนโดยบริการ HP Premium Care Pack บริการเสริมด้านฮาร์ดแวร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสู่ความสำเร็จของธุรกิจ SMB และที่สุดแห่งความครบครัน สุขภัณฑ์และก๊อกน้ำคอตโต้
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสงบสุขสมหัวใจง่ายความชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำก็ตูแจน้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา และพาคุ้มครองสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เราบอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เราทิ้งเศร้าสู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกไม่ความจริงคือสิ่งอยู่ในใจนั่นแหละสายวัดความรุ่งเรืองอีเกคา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่ภูเขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงและยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้ สายคลองพี่น้องกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเมล็ดพันธุ์ความดีค่ะ เช้านี้เราก็ยังคงมีแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องของการทำกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบต่างๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะเราก็เปิดเพลงนะคะต้อนรับ
เที่ยวละไมใช่แล้วค่ะก็เป็นเพลงเพราะๆนะคะจากวงเฉลียง
ค่ะ ค่ะก็เพื่อที่จะให้เข้าบรรยากาศกับแขกรับเชิญของเรานะคะ
ค่ะ
ที่จะพาเราเนี่ยนะคะไป ดื่มด่ำกับธรรมชาติของ phukradung ค่ะ แล้วก็จะมาชวนคุณผู้ฟังนี่แหละไปทำกิจกรรมกันนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ เราไปทักทายกันเลยนะคะ คุณสราวุธสารคำนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมล็ดพันธุ์ความดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ คุณสราวุธก็ว่าที่ร้อยโทสราวุธสารคำนะคะก็เป็นผู้ประสานงานให้กับโครงการที่เรากำลังจะเชิญคุณผู้ฟังไปร่วมทำกิจกรรมกับรับอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะเก็บขยะในเส้นทางธรรมชาติที่
ค่ะ
phukradung เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ต้องให้คุณ
แต่เรา จัดนอกพื้นที่ครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าครั้งนี้เขาจะไปจัดนอกพื้นที่กันแต่กิจกรรมที่น่าสนใจของอาสาสมัครพิทักษ์phukradung
ค่ะ
เนี่ย เขายังมีกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจเลยทีเดียวก็ต้องให้คนที่เป็นคนริเริ่มก่อตั้งนี่แหละให้เล่าให้ฟังนะคะคุณสราวุธคะว่ากลุ่มของเรานี้เริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
คือก็เกิดมาจาก โซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือ Facebook นะครับผมก็
ค่ะ
ค่ะ
คือว่า คนที่ไป phukradung มาเนี่ย เขาจะมีกลุ่มต่างๆกระจัดกระจายกันอยู่ มีทั้งในพันทิป
ค่ะ
.com มีทั้ง Facebook ทั้งเว็บไซต์ต่างๆนะครับผม
ค่ะ
ก็ในกลุ่มของเรานี่จะเป็นส่วนที่อยู่ใน Facebook เราใช้ชื่อว่าอาสาสมัครพิทักษ์ phukradung เนี่ยเป็นชื่อโครงการที่ว่าโครงการของอุทยาน phukradung นะครับผมที่เขาให้นักท่องเที่ยวนี่เก็บขยะ เพื่อมาแลกเกียรติบัตรครับผม
ค่ะ
แล้วเราก็มาตั้งชื่อกลุ่มตามโครงการนั้น แรกๆนี่ก็มีกันแค่ 50-60 คนครับผม
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีมากมายอะไรแล้วก็ เราก็ มันมีประเด็นที่ว่าโครงการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้น phukradung นะครับผมหลายคนก็คงจะทราบข่าวคราวนี้กันอยู่ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อมันมีประเด็นที่ว่าเป็นประเด็นดังเกี่ยวกับ phukradung ขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้ไป โพสต์ประกาศในเว็บไซต์ในพันทิปในกระทู้อะไรนี้ครับผม
ค่ะ
ก็มี นักท่องเที่ยวเนี่ย เข้ามาร่วมกลุ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็คือมาแสดงความคิดเห็นมีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรนี้ครับ กลุ่มของเราก็เลยเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นครับผม
ค่ะ
อืม
เมื่อเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นเนี่ยแกนนำกลุ่มก็เห็นว่า
แล้วถ้า
เราน่าจะทำอะไรที่ เป็นประโยชน์ต่อสังคมในจำนวนคนที่มีเยอะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า เหตุผลที่ว่าตั้งกลุ่ม phukradung ขึ้นมาเนี่ยทำไมไม่ตั้งเป็นชื่อกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติกลุ่มอะไรแบบว่า เพราะว่า phukradung เนี่ยนะครับมัน ขึ้นถึงลำบากเนาะคน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไปมาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเกิดความรักเกิดความภูมิใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะเรียกว่า
เมื่อมีความรักความภูมิใจตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มคนที่ว่า อีกในสิ่งนั้นหลายๆคนมารวมตัวกันเนี่ย มันก็จะเกิดพลังเกิดอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็เลยแบบ
ค่ะ
มารวมกลุ่มกันค่ะ
จัดเป็นโครงการ แรกๆเนี่ยจัดที่ phukradung ก่อนก็คือจัดเก็บขยะ
ค่ะ
ครับผมก็คือไม่ได้เป็นค่ายแบบว่า เราไม่มีงบประมาณแบบว่ามีอาหารเลี้ยงอะไรนี้จะไม่มีนะครับผมเราแค่เชิญชวนเหมือนกับชวนไปเที่ยวด้วยกันจัดทริปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยทุกคนก็จะออกค่าใช้จ่ายกันเองควักกระเป๋าของใครของมันหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปร่วมกันเก็บขยะแค่กำหนดขึ้นมาว่าร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมก็คนก็ให้ความสนใจกันเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลย คิดต่อมาก็คือโครงการอาสาสมัครพิทักษ์ phukradung สู่ป่าทั่วไทย
ค่ะ
ก็คือนอกเหนือจาก phukradung เราจะขยายผลตรงนี้ไปสู่ที่อื่นครับผมเราก็เลยไปจัดที่อุบลราชธานีไปปลูกป่าเมื่อเดือนสิงหาคมครับ
พื้นที่ ค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เราจะไปน้ำตกนางรองครับผมไปเก็บ
ค่ะ
ค่ะ
ขยะ
ค่ะ
เพราะต้องบอกว่าชื่อของ phukradung เนี่ยนะคะเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าใครไปถึงเนี่ยต้องไปถ่ายรูปผู้พิชิต phukradung ใช่ไหมคะตรงมุมนั้นแหละแต่ทีนี้ว่าแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจในแต่ละปีเนี่ยต้องเรียกว่ามีปริมาณมากน้อย
ค่ะ
มีสถิติไหมคะคุณสราวุธคะว่า คนที่ไปท่องเที่ยว phukradung ในแต่ละปีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ในจำนวนในตัวเลขสถิติจริงๆนี่ผมไม่ทราบข้อมูลนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าเป็นแสนครับผม
โอ้โห
เยอะมากเพราะว่า
ค่ะ
ยิ่งหลายปียิ่งเยอะขึ้นครับผมคือไม่ได้น้อยลง
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ดูภาพที่ว่าสมาชิกเอามาโพสต์ให้ดูแต่ละเดือนแต่ละเดือนครับผม
ค่ะ
เพราะว่าจำนวนคนแสนคนในแต่ละปีที่ขึ้นไปบน phukradung นอกจากจำนวนคนแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือขยะหรือว่า
จำนวนขยะเพิ่มมากขึ้น
ครับผมใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับปริมาณขยะ ก็แต่ว่า
แล้ว
เขาก็จะมีระบบจัดเก็บอะไรของเขาอยู่ครับผมแต่ว่า ขยะที่ขึ้นไป phukradung นี่จะถูก กองก่อนจะขึ้นไปด้วยก็คือจะมีด่านตรวจครับผม
ค่ะ
มีด่านตรวจว่าเอาขึ้นไปเท่าไหร่แล้วก็ต้องเอากลับลงมาครับผม
และ
ค่ะ
ค่ะแล้วภารกิจหลักของอาสาสมัครพิทักษ์ phukradung นี่ทำอะไรบ้างคะ
ขอคำถามใหม่ครับผม
ค่ะภารกิจของอาสาสมัครพิทักษ์ phukradung นี่ส่วนใหญ่นี่ทำอะไรกันบ้างคะ
อ๋อของเราเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
หลักๆเลยก็คือจัดกิจกรรมส่งเสริมให้คนเนี่ยรู้จัก ดูแลรักษาธรรมชาติครับผม
ค่ะ
เริ่มแรกนี่เราเป็นเก็บขยะก่อนแต่เรามีแนวคิดว่าเราจะ
ค่ะ
มีกิจกรรมหลากหลายขึ้นจะมีปลูกป่าสร้างฝายจะมี
ค่ะ
ทำโป่งเทียม
อืม
ครับผม
ค่ะ อืมเพราะว่ากลุ่มของเรา
ก็จะพยายามให้หลากหลายขึ้นแล้วก็ตอนนี้ทีมงานของเราก็เริ่มแรกนี่ก็มีน้อยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้น
ค่ะ
จากที่เราได้จัดไปแล้ว ที่อุบลราชธานีก็คนที่ทีมงานเนี่ยก็มาจากคนที่ไปกิจกรรมครับผมเขาก็จะมากลายมาเป็นทีมงานให้เราครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มของเราก็เพิ่งเริ่มก่อตั้งมาเมื่อปีที่แล้วต้นปีที่แล้วด้วยนะคะ
ครับผมเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ
ปัจจุบันนี้ก็มีการขยายรูปแบบของกิจกรรมจากจุดเริ่มต้นที่เป็นอาสาสมัครพิทักษ์phukradung ก็หันมาขยายออกไปเริ่มจากที่อุบลราชธานีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่จะไปทำกิจกรรมกันก็คือที่นครนายก แต่อย่างที่คุณสราวุธบอกว่าปัจจุบัน สมาชิกเนี่ยจากเดิมที่เริ่มต้นก่อตั้งแค่ 50-60 คน ปัจจุบันนี้เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ก็เกือบพันครับผมแต่ว่าตัวเลขนี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ
คร่าวๆใช่ไหมคะ
950ครับผม
ค่ะแล้วเวลามีการจัดการโครงการหรือว่ามีการจัดงานแต่ละครั้งนี่มีการดีลกันยังไงคะวางแผนงานยังไงคนจำนวนมหาศาลขนาดเนี้ยค่ะ
อ๋อการวางแผนการดำเนินงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือว่าจะมี คนที่จัดกิจกรรมนี่ก็จะเป็นลักษณะของการรวมตัวกันเหมือนอย่าง คนที่เคยไปร่วมด้วยกันที่ phukradung ไปร่วมด้วยกันที่อุบลอะไรเงี้ยเราก็จะรวมตัวกันก็คือใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักครับผมจะมีการมาพบปะกันนี่น้อยมาก
ค่ะ อืม ก็คือ
อาจจะอย่างเช่นโครงการที่จะจัดระวางแผนข้ามปีเลยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างสร้างฝายของเราจะจัดเข้าพรรษาปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มคิดกันตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ว่าเราวางแผนไว้ว่าเราจะมีการพบปะประชุมกันเนี่ยแค่3 ครั้งนอกนั้นเราจะติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตเป็นหลักครับผม
ค่ะ ก็คือสมาชิก 900 กว่าคนนี้ก็คือเป็นสมาชิกผ่านเครือข่าย Facebook ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะคุณสราวุธคะ
ค่ะ
ครับผม
สมาชิก 900 กว่าคนเนี่ยค่ะก็คือเป็นแฟนเพจที่อยู่ใน Facebook ทั้งหมดเลยใช่ปะคะ
ครับผมใช่ครับก็คือว่ากลุ่มของเราเนี่ยถึงแม้ จะมีบางกลุ่มที่ว่าเกี่ยวกับ phukradung เหมือนกันอาจจะมีสมาชิกเยอะกว่าเราแต่ว่า ถ้าใครเล่น Facebook เนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าการเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ย เราสามารถดึงเอาเพื่อนเข้ามาร่วมได้บางกลุ่มเนี่ย มีสมาชิกเยอะมากแต่ว่ากระแสในนั้นจะเงียบจะไม่ค่อยมีคน อัปเดตความเคลื่อนไหวอะไรเพราะว่า
ค่ะ
สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยถูกเพื่อนเนี่ยดึงเข้ามาคือไม่ได้สมัครใจเข้ามาครับผมแต่กลุ่ม
ค่ะ
อาสาสมัครพิทักษ์ phukradung ของเราเนี่ยสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะคิดเข้ามาเองขอเข้าร่วมเองโดยที่ว่าไม่ได้เกิดจากที่ว่าไป แต่ละคนไปดึงเอาเพื่อนของกันเข้ามาอะไรเงี้ยครับผมจะไม่ค่อยมีครับผม
ค่ะ แต่จริงๆสมาชิกเยอะแต่จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นก็ตอนที่เวลาเราไปทำกิจกรรมใช่ไหมคะในแต่ละครั้งนี่มีสมาชิกไปร่วมกันเยอะไหมคะ
ใช่ครับผม ถือว่าเยอะนะครับผมเพราะว่า เราคาดว่าครั้งนี้จะเยอะมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับผม
ค่ะ
อย่างที่เราไปจัดที่อุบลราชธานีนี่ก็เป็นชายแดนติดกับประเทศลาวก็เราคิดว่าเราวางแผนไว้ว่าประมาณ20คนน่าจะได้อย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็40คนนะครับผมที่ไปตรงนั้นแล้วก็ เราไม่ได้ ระบุว่าตอนแรกนี่ไม่ได้บอกว่าให้เดินทางไปด้วยกันด้วยก็คือ ใครอยากไปเนี่ยให้ไปเจอที่อุทยานที่ภูจองเลย
อ๋อ
ก็คือ ทีมผู้จัดกิจกรรมจะได้รับผิดชอบตรงนั้นน้อยมากแต่ว่าไปไปมามาแบบ คนสอบถามเข้ามาเยอะมากเราก็แบบจากที่ว่า ไปใครไปมันก็เริ่มไปแบบ นัดกันที่หมอชิดนัดกันที่หัวลำโพงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นไปด้วยกันครับผมแต่ทุกคนก็รับผิดชอบตัวเองครับผม
ค่ะจากที่ฟังคุณสราวุธพูดมานะคะ สมาชิกส่วนใหญ่นี่เข้ามาในชมรมด้วยความเต็มอกเต็มใจแต่ว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ก็ยังไม่บูมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ แล้วขอถามนอกประเด็นนิดนึง คุณสราวุธเคยทำอาสาสมัครนอกจากนี้ไหมคะนอกจากมาเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ phukradung เคยทำอาสาสมัครที่ไหนก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
หมายถึงตัวผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวผมนี่ ส่วนใหญ่นี่ก่อนหน้านี้ผมจะทำเกี่ยวกับด้านให้อาสาพัฒนาครับผม คือจะไม่ได้มุ่งเน้นเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะจะเป็นอาสาไป
ค่ะ
เป็น ของนักศึกษาซะส่วนใหญ่ครับผมก็คือ เคยเป็น กรรมการค่ายเป็น ที่ปรึกษาค่ายให้นักศึกษาอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ phukradung นะคะนั่นก็คือชีวิตคุณสราวุธค่ะเรามาพูดถึงกิจกรรมล่าสุดกันบ้างดีกว่านะคะที่จะมีการไปเก็บขยะใช่ไหมคะที่น้ำตกนางรอง
ค่ะ
ครับผมตกลง
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช่ไหมคะ
ที่จังหวัดนครนายกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในเดือนธันวาคมวันหยุดช่วงวันหยุดด้วยนะคะวันที่9ถึงวันที่10ธันวาคมค่ะกิจกรรมนี้ตอนนี้มีคนมาสมัครมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ40คนครับผม
แล้วรับเต็มที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลัง ทางผู้จัดกิจกรรมกำลังศึกษากันอยู่แต่ผมคาดว่าน่าจะประมาณ70คนที่เราพอจะรับไหวนะครับผม
ค่ะ
ก็คือว่าทีมงานเรามีน้อยถ้าเยอะเกินไปเราก็ควบคุมไม่ไหว
ก็
คือ
ค่ะ
คนที่ไปร่วมเนี่ยจะมี2ประเภทก็คือเป็นสมาชิกที่ว่าอยู่ร่วมกิจกรรมสันทนาการอะไรด้วยกันตอนกลางคืนก็คือค้างคืนด้วยกันเลย
ค่ะ
กับอีกประเภทหนึ่งก็คือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปก็คือ
ค่ะ
เราจะเชิญชวนด้วย
อืมค่ะ
ว่าช่วงที่เก็บขยะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนบ่ายถึง
ให้ได้มีส่วนร่วมนะคะ
ตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าถึงตอนเที่ยงครับผม 2วัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใครก็จะเชิญชวน
ทำไมถึง ค่ะ
ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าร่วมตรงนั้นด้วยครับผม
คือแบบว่าใครไปเที่ยวก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทำความดีด้วยได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ
ครับผม
คุณสราวุธคะทำไมเราถึงเลือกที่จะมาทำกิจกรรมกันที่อุทยานแห่งชาตินางรองที่นครนายกคะ
คือ ผม มีแนวคิดว่า อยากจะให้คนมากันเยอะครับผมครั้งนี้ก็คือเราจะมีการบรรยายด้วยจะมีการบรรยายเสวนาในเรื่องของสองหัวข้อก็คือเรื่อง ใต้เขื่อนนี้มีอะไรทำไมต้องหยุดเขื่อนแม่วงครับผมแล้วก็เรื่องการอนุรักษ์คืออะไรครับผม ก็คืออยากให้คนมาฟังกันเยอะก็คือว่าถ้าเราไปจัดที่ห่างไกลนะ คือหลายคนก็จะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะก็คือที่น้ำตกนางรองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นครนายกเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพละใช่ไหมคะ
เพราะเราคิดว่าเป็นที่ที่คนเดินทางไปง่ายครับผม
ค่ะ อืมก็คือในแต่ละครั้งเนี่ยนอกจากเราไปทำความสะอาดสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีการให้ความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วย
ค่ะ
ครับผมก็คืออยากให้ เยาวชนที่เขาไปร่วมเนี่ยครับได้เข้าใจความหมายว่าอนุรักษ์มันคือยังไงกันแน่ครับผมเพราะหลายคนที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นนักอนุรักษ์อะไรเงี้ยที่จริงเขาก็ไม่เข้าใจความหมายครับผม
ค่ะ
เขาก็แบบเห็นชาวบ้าน
ค่ะ
จับปลาชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็แบบทำลายธรรมชาติอะไรเงี้ยมันคือที่จริงเขาไม่เข้าใจตรงนั้นการอนุรักษ์นี้ไม่ได้หมายความว่าเราเก็บไว้โดยที่ว่าเราไม่ใช้เลยงั้นจะไม่ใช่นะครับจะเป็นการทำให้มีใช้อย่างยั่งยืนครับผม
ค่ะคุณสราวุธช่วยเล่าคร่าวๆได้ไหมคะถ้าว่าเกิดว่าเราจะไปอาสาสมัครในครั้งนี้เราจะไปทำอะไรบ้างและมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ
กิจกรรมหลักนี่ก็เก็บขยะนี่แน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็มันเป็นน้ำตกก็จะมีลงเล่นน้ำกันครับผมเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมดาแล้วก็ กิจกรรมที่จะเสริมเข้ามาก็อย่างที่ผมได้บอกไปก็คือการบรรยายในหัวข้อเขื่อนแม่วงกับเรื่องการอนุรักษ์คืออะไรครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นด้านบันเทิงเนี่ยเราก็จะมีสันทนาการก็จะมี นักศึกษาอาจจะเป็นทีมนักศึกษาจากมสวครับผม
ค่ะ
ก็จะมาทำสันทนาการสนุกสนานกันครับผม
ก็จะไปอาจจะไปแสดงละครใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับมีแสดงละครด้วยครับผมแบ่งกลุ่มกันครับ
เห็นเขียนอยู่นี่ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสมัครไปบ้างต้องทำยังไงบ้างคะมีช่องทางไหน
ค่ะ
ค่ะคุณสราวุธคะ
ครับผม
ค่ะถ้าอยากจะสมัครไปบ้างมีช่องทางไหนคะที่เราจะสามารถติดต่อสื่อสารกับคุณสราวุธได้
อ๋อ วิธีการสมัครที่เราได้ประกาศไว้นี่ก็คือเรารับสมัครทางอีเมลครับผมก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคนที่สนใจสมัครเนี่ยก็ต้องส่งคำนำหน้าชื่อ นามสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลติดต่อกลับครับผมก็ส่งมาที่อีเมล phukradung_group@hotmail.com ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะได้รับอีเมลติดต่อกลับจากเราว่า
phukradung ค่ะ
เราได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ phukradung ก็
ค่ะ
phurkradung_groups@hotmail.com นะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้แจ้งรายละเอียดว่า เราจะเดินทางด้วยรถประเภทไหนราคาเท่าไหร่ ที่พักเป็นยังไงอาจจะถ่ายรูปมาให้ดูด้วยคือเราจะส่งรายละเอียดให้ดูเป็นระยะระยะครับผม
ค่ะต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษไหมคะคุณสราวุธคะ
ตรงนี้ไม่ได้ระบุไว้เลยครับจะเป็นเด็กผู้ใหญ่จะเป็น นักศึกษานักเรียนไปได้หมดครับอย่างที่เราไปอุบลตอนไปอุบลนี่ก็คือว่า มันจะเป็นกิจกรรมแบบภาพที่ออกมามันจะเหมือนเป็นค่ายแปลกๆก็คือว่า จะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ วัยรุ่นเด็กน้อยคือปนๆกันเล่นกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ
สนุกสนานดีครับผม
ค่ะ ประสบการณ์2 ปีที่ผ่านมา2กิจกรรมที่ผ่านมานะคะคุณสราวุธคะ ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจจะตั้งกลุ่มขึ้นมาไหมคะไม่ว่าจะเป็นทั้งที่
ครับผม
phukradung เองหรือว่าที่อุบลราชธานีเองอะค่ะ
ครับจุดประสงค์ก็คือ
ได้วัตถุพอเราไปทำกิจกรรมแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะได้ตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่เราวางไว้ไหมคะ
ครับผม ก็คือเราอยากปลูกฝังในจิตใจคนครับผมก็อย่างไปปลูกป่าเนี่ย
ค่ะ
ต้นไม้อาจจะไม่กี่ต้นแต่ว่า สิ่งที่เรามุ่งหมายเนี่ยก็คือ ทำให้คนที่ไปเนี่ยเขากลายเป็นคนรักธรรมชาติรักป่า คือรักในที่นี้นี่ไม่ได้หมายความว่าแค่ ชอบธรรมชาติชอบไปถ่ายรูปนกถ่ายรูปต้นไม้จะไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมรักในที่นี้ก็คือ รักแบบอุทิศตนถวาย อุทิศตนแบบทำประโยชน์เพื่อสิ่งนั้นครับผม
ค่ะแล้วคุณสราวุธนี่พอใจแค่ไหนคะกับกิจกรรมที่ทำ
อะไรนะครับ
ค่ะพอใจแค่ไหนคะกับกิจกรรมสองกิจกรรมที่ผ่านมา
ผมพอใจมากเลยครับเพราะ ผลลัพธ์ นี่ก็คือว่าเราจะได้รับรู้จากคนที่ไปที่เขาตอบรับกลับมาครับผมสนุกมากประทับใจมาก เขาแบบ
เขาตอบรับกลับมาด้วยวิธีไหนคะ
แสดงความรักป่ารักธรรมชาติอะไรเงี้ยครับผมให้เราได้เห็นครับ
เหรอคะ แบบมีการสื่อสารแบบว่ากันไปมาไหมคะอย่างส่งอีเมลหรือว่าโทรศัพท์
ค่ะ Facebook
ครับผม
ค่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าคนที่ไปเนี่ยหลังพอกลับมาแล้วจะกลายเป็นสนิทกันกลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจากที่ว่าตอนก่อนไปเนี่ยต่างคนต่างไปจะไม่รู้จักกันครับผม
ค่ะ ก็จะมีเพื่อนเพิ่ม ค่ะ
แต่ว่าเราจะทำให้สนิทกันภายใน1 วัน 2 วันนี้เป็นไปได้ครับผม
ค่ะ
สามารถทำได้เพราะเคยทำมาแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่บอกว่าคนไปทำกิจกรรมกลับมาแล้วได้รับความภูมิใจดีใจหรือว่า เป็นเพื่อนกันมากขึ้นก็คือมาจาก แฟนเพจที่มากขึ้นรวมทั้ง คนที่สนใจจะไปทำหน้าเก่าๆหน้าเดิมๆที่สนใจจะไปทำกิจกรรมครั้งใหม่ๆมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับผมเพราะว่า
คุณสราวุธค่ะค่ะ
เขาอาสามาช่วยทำครั้งต่อไปเขาบอกว่า ขอช่วยทำขออะไรเงี้ยคือว่าไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรสักอย่างไม่มีอะไรตอบแทนสักอย่างเลยเขาทำด้วยใจครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเราก็ภูมิใจมากครับ
ในฐานะของคนทำกิจกรรมนะคะคุณสราวุธคะเราทำเริ่มต้นจากตัวของคุณสราวุธเองที่ทำเรื่องของการพัฒนาสังคมในรูปแบบต่างๆจนมาถึงกิจกรรมในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ การทำกิจกรรมเพื่อสังคมที่ผ่านมา
ครับผม
ให้ประสบการณ์หรือว่าให้ รู้สึกภูมิใจหรือว่าให้อะไรกับ คุณสราวุธบ้างคะ
อ๋อมัน สิ่งที่ผมทำมานะครับผมมันก็แบบ คือมันทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราอยู่อย่างมีคุณค่าเราแบบว่า มัน ยังไงมันแบบ อย่างผมนี่ทำงานโรงงานนะ
ค่ะ
ทำงานโรงงานหาเงิน
ค่ะ
หาเช้ากินค่ำว่างั้นก็แบบ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ เราอยู่ไปเพื่ออะไรวันวันหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรแต่ถ้าเรามีอะไรบางอย่างที่ว่าเป็นอุดมการณ์เป็น ความมุ่งมั่นในชีวิตเราเราจะรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ใช้ชีวิตทุกวันนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสราวุธสารคำมากนะคะที่มามอบประสบการณ์ดีๆนะคะในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็รวมทั้งมาชวนคุณผู้ฟังไปทำกิจกรรมดีๆกันด้วยนะคะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนะคะที่อยากจะไปร่วมเดินทางไปทำกิจกรรมพร้อมศึกษาธรรมชาติที่น้ำตกนางรองนะคะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครนายกค่ะวันที่9ถึง10 ธันวาคมนี้ก็ติดต่อไปได้ที่ อีเมลนะคะ phukradung_group นะคะ @hotmail.com ค่ะติดต่อคุณสราวุธสารคำได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณสราวุธมากเลยนะคะ
ครับผมขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะในเรื่องของการทำความดีนะคะเราสามารถที่จะเริ่มต้นกิจกรรมของเราได้แล้วก็หาเพื่อนที่จะไปร่วมทำกิจกรรมกันได้ง่ายๆผ่านเครือข่ายของสังคมออนไลน์อย่างที่คุณสราวุธทำก็คือผ่านสังคมเครือข่ายของ
ค่ะ
Facebook นะคะซึ่งปัจจุบันนี้จากแค่50คนเนี่ยก็มีแฟนเพจถึง900กว่าคนแล้วแล้วก็มาร่วมกันไปทำกิจกรรมกันหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะนะคะ
ค่ะนอกจากกิจกรรมที่ได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้ติดกลับมาแน่นอนก็คือคุณค่าของตัวเองแล้วก็มิตรภาพนะคะที่เราจะไปเจอเพื่อนๆอยู่ที่นู่นนะคะที่มีอุดมการณ์เดียวกันแต่ว่าวันนี้
ค่ะเวลาหมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
เวลาหมดแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ